สวัสดีครับช่างวีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าที่ถืออยู่นี้เขาเรียกว่าสปริงหรือเรียกว่าโช้คครับ
ทั้งโช้คกับสปริงครับรวมกัน
โช้คกับสปริงรวมกันเป็นอะไรครับ
เป็นโช้คบวกสปริง
เป็นโช้คบวกสปริง แล้วทำไมมันต้องมีเบ้าโช้คด้วย
มัน ต้องขันน็อตยึดกับรถครับ
ครับ
ขันยึดกับรถ
นี่นะครับเอฟ ซี นะคันนี้ก็คือมาเปลี่ยนโช้คเนาะ
ครับผม
ทีนี้ในเมื่อท่านจะเปลี่ยนโช้คเราก็ต้องถอดทั้งโช้คและสปริงแล้วก็เบ้าโช้คออกมา
ครับ
เพื่อจะเอาไป
เปลี่ยน
เอาสปริงออกนี่
เอาสปริงออก
นี่ครับเราต้องนี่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 คือน็อตโช้คถ้าเราไม่ถอดน็อตตัวนี้ออก
ขันน็อตออก ออกไม่ได้ออกไม่ได้
มันก็ เอาออกไม่ได้สังเกตดูแหวนไหมมันจะมีคล้ายๆคล้ายๆจานกินข้าวเราอ่ะมันตั้งขึ้นอย่างนี้นะ เราต้องเอามันหงายขึ้นแบบนี้เห็นไหมมันจานข้าววางถ้าเราวางคว่ำหน้า แสดงว่าวาง
ผิด
ผิดถ้าวางหงายหน้าแบบนี้เรียกว่าวาง
ถูก
ถูกต้องบางคนใส่ไม่เป็นใส่ผิด พอใส่ผิดปุ๊บแหวนตัวเนี้ยมันก็จะมาสี มาสีขอบตรงนี้มันก็จะดัง
บอกนก เอสเอสเอส
ประมาณนั้นสุดท้ายก็ต้องรื้อใหม่เฮ้ยโช้คก็ใหม่อะไรก็ใหม่ทำไมมันดังนี่แหละครับมันเกิดจากว่าแหวนใส่ผิดพวกนี้สำคัญมากแม่นบอ อ่าใส่ผิดไม่ได้นะครับอันนี้เจ้าของรถบอ นะนี่กำลังบอกอยู่ว่าไลฟ์สดอยู่ครับว่าโช้คตัวนี้นะครับ ต้องประกอบให้ดีแล้วมี mark มาด้วยนะหนึ่งสองสามถ้าใส่ผิดปุ๊บ
ไปไม่ได้
มันไม่ได้นะไม่ได้นะมันต้องต้องตรง ส่วนนี้มันจะอยู่กับตัวถังรถอยู่นิ่งๆเวลารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาชุดข้างล่างมันจะหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาอ่าแล้วตำแหน่งน็อตตัวนี้มันต้องตรงกับอะไรช่างใหญ่
ตรงกับ
นี่ครับ
ตรงกับตรงนี้
อ่าตรงกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามาที่นี่ ทำจบแน่นอนนะครับทำโช้คเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปตั้งศูนย์ต่อแม่นป่ะครับ ทำไมไม่ทำแบบคันนี้มาดูนี่ มาดูนี่มาดูนี่ นี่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 คันนี้ นี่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 กำลังใส่อยู่นี่นี่นี่โอ้โห ตอนนี้ทำช่วงล่างกันสามคนเลยครับพี่น้องสามคนเลยค่อยๆกัน นะครับต้องช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอดึงช่างมาทำคันนี้ก่อนคันนี้นะครับทำช่วงล่างชุดใหญ่นะมี เปลี่ยนคานยกแพเปลี่ยนฟิล์มยกล่างทำช่วงล่างหมดเลยลูกหมากล่างลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกลูกหมากกันโคงเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางรถพุ่งแล้วก็เปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยนโช้คหลัง คือช่วงล่างนี้เซ็ตหมดเลย แล้วของพี่จะทำอะไรบ้าง
เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กครับ
อ่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กแล้วเปลี่ยนโช้คคู่เดียว
ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
จากไอ้ไอ้รังสิตนี่ครับวัน
มาจากรังสิตนะครับอ่า เอฟ ซี รังสิตนะครับเป็นคนจังหวัดไหนครับ
บนครับ
อุบล
อำเภอเดช
อำเภอเดชวะโอ้โหคนอีสานมันเน่ามาหลายครับ
ครับ
ทางทางเจ้านี่เพิ่นมาจากอุดรนี่ไปถามเรื่องมามาจากอุดรอุดรธานีมาสั่นว่า มาจากอุดรมาใส่ยางโอตานิ เอส เอ นี่ครับ นี่ครับ เอส เอ สามพันนี่นี่มาจากอุดรนี่ครับ นี่ทะเบียนอุดรร้อยนี่ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งจะฮอด แน่นครับ เรามาเรื่อยๆนะครับ มาก็คือเป้าหมายของของ เอฟ ซี คือหนึ่งนะครับมาตรวจเช็คช่วงล่าง ตรวจเช็คโช้ค แล้วก็ตรวจเช็คตั้งศูนย์ วันนี้เปลี่ยนยางโอตานิสี่เส้น ผมเช็คให้หมดเลยนี่ครับมาพามาดูนี่นี่คันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวลมมันรั่วครับ เสียงดัง นี่ครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็เรียกว่า ลูกหมากกันโคลงเซ็นเซอร์กันถนนลื่นอ่าโอเคใช้ได้โช้คโอเคใช้ได้สปริงใช้ได้บูทใช้ได้ใช้ได้ลูกหมากคันชักดีกันโคลงดีจานเบรกหนาปึ๊กเลย standard มากผ้าเบรกหนาปึ๊กเลยโอเคช่วงล่างคือตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วชช่วงล่างดีมากเลย ตรวจสอบแล้วช่วงล่างดีต่อไปก็ตั้งศูนย์ ช่วงล่างดียางดีตั้งศูนย์ดีรถออกมาก็ ดีเห็นไหม สรุปแล้วมาไกลคุ้มค่าโดยที่ไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะ ศูนย์ก็ได้ตั้งฟรีช่วงล่างเขาเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วก่อนหน้านี้นะเช็คไปแล้วทีหนึ่ง นะครับแล้วก็มาใส่ยางยี่ห้ออะไรครับนี่โอตานี่นี่ เอส เอ สามพันนี่ครับนี่ นี่โอตานี่ดูสิครับดอกยาง ใหม่ๆเส้นสี ขาวฟ้า อันนี้เจ้ามาได้คันที่เท่าไหร่เนี่ย คิวที่เท่าไหร่ครับ
สามอ่ะ
อ๋อคิวที่ยี่สิบสาม วันนี้ตั้งเป้าไว้ห้าสิบคัน นะครับห้าสิบคันวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับดูนี่ โอ้โหเนี่ยเนี่ยดูดิรอนสีกันเนี่ย นี่
โอ้มันมันดังครับ
แม่เราดังออดแอดดังเป็นตะนายดังลำคาญเลยเนี่ย เดี๋ยวสร้างจัดการให้ได้ไม่ยากครับ พูดอะ ตอนนี้ก็กำลังเอาโช้คไม้ประกอบอยู่ครับผม เออแล้วมาดูยางกันทีนี้ ยางตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ยางตัวนี้เป็นยางประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเอายกดูขึ้น อ่ะ เนี่ยจับไว้ อันนี้ช่างอะไรกินร้อยอยู่ครับ ปึ๊ก โอเค ย้ำแล้วย้ำอีกกันลืมนะครับนี่นะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยางประหยัดน้ำมันนะ ยางตัวนี้เป็นยางคือของเก่านะครับนะ มันกินน้ำมันประมาณสักส่วนของเก่า เป็นยางสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดน้ำมันเติมเดือนละ หกพัน บาทแต่พอท่านมาใส่ยางตัวนี้ปุ๊บน้ำมันเติมเดือนละ ห้าพัน บาท เห็นไหมมันจะลดไปในตัวเดือนละ หนึ่งพัน บาททุกเดือนทุกเดือนลองคิดว่าเราวิ่งหนึ่งปีก็ลดไป หมื่นสองพัน แล้ว แล้วยางตัวนี้ไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่ปีเดียวนะใส่วันนี้วิ่งไปเลยสี่ปี รับประกันหลังการขายเด้อ อันนี้เขาเรียกว่ายางเปลี่ยนน้ำมันแล้วอย่าไปตกใจว่าเฮ้ย ไปทำอะไรมาว่าทำไมน้ำมันมันกินน้อยลง นี่แหละมาจากยาง ถ้าเป็นยางหน้ากว้างๆแบบนี้กินน้ำมันหน่อยนึงเห็นไหม เพราะว่าหน้ากว้างหน้ายางยิ่งกว้าง มันก็ยิ่งกินน้ำมัน ถ้าหน้ายางมันแคบแต่ก็ไม่ได้แคบมาก เอาแบบแคบกลางๆถ้ามันแคบมากเกินไปวิ่งล่อน แม่นบอ อ่านี่ครับบอกเลยว่าใส่ไปแล้วเจ้าสิถูกใจ แล้ว เอฟ ซี ที่ใส่ไปผมสอบถามแล้ว พี่ครับตั้งแต่พี่ใส่ไปรู้สึกเป็นไงบ้างโอ้ดีกว่าเดิมเยอะ ถ้ารู้งี้ใส่ตั้งนานแล้ว นี่ช่างอาทิตย์เดี๋ยวถามช่างอาทิตย์ ช่างอาทิตย์ช่างอาทิตย์ อะไรล่ะ แป๊บนึง
ช่างภูมิคะติดต่อลูกค้าที่เคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
นี่ ช่างอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมี เอฟ ซี มาบอกว่ายางตัวนี้ใส่แล้วมันประหยัดน้ำมันยังไงนะ
ประหยัดน้ำมันจากเอาเอาเอาที่ ตัวนี้ เอฟ ซี ของจริงคือใช้ ใช้รถ New X
ครับ
หกสิบเจ็ด
ครับ
แล้วเขามาเปลี่ยนยางตัวนี้
ครับ
อ่า เอฟ ซี ท่านนั้นขออนุญาตเอาเอา ที่เป็นวิทยาทานเนาะ
ครับ
พี่เขาบอกว่าเขามาซื้อยางยางปิกอัพอีกสี่เส้นเอายางไซส์เดิม
อ่า
ไปใส่รถที่บ้าน แล้วสอบถามว่าพี่เป็นยังไงบ้างใช้มาสี่เดือนแล้ว
ติดต่อลูกค้าเคาน์เตอร์
พี่เขาบอกว่า ใช้ดีประหยัดน้ำมัน
ใช่แล้ว
เครื่องเบา แล้วคำสุดท้ายที่พี่เขาจะกลับเขาบอกว่าผมหลงใช้ยางใหญ่ตั้งนาน
จริงนี่เรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
อ่าหลงใช้ยางใหญ่มาตั้งนาน
ยางหน้ากว้างแล้วมันไปเปลืองน้ำมัน
ใช่แล้วยุคนี้น้ำมันแพงด้วย
ต้องใช้ยางไซส์นี้
ใช่ครับ
แล้วเบาแล้ววิ่งปกติ นะครับวิ่งใช้งานปกติบรรทุกได้ปกติเส้นหนึ่งบรรทุกได้หนึ่งพันกิโล
ต่อเส้น
ต่อเส้นเส้นเท่ากับว่า
สี่เส้นก็สี่พันโล
สี่พันก็คือสี่สี่ตัน
อ่าสี่ตันคือรวมรถรวมของด้วยนะ
ใช่รถรถก็สองตันแล้วเอาตีสองตัน
รถตันเจ็ดอ่า อ่าตีสองตันของสองตัน
ขอสองตันได้สบายบรรทุกสบาย
สบาย ใช่
ของเดิมที่หน้าใหญ่ก็เท่ากันนะ
ใช่
หนึ่งพันแปดสิบกิโล
ครับ
ห่างห่างกันแค่นี้เอง
อ่าดูหน้ายางก่อน
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ
มันก็ไม่แคบนะ
ไม่แคบ
แล้วก็ไม่กว้าง
ไม่กว้าง
กลางๆ
แล้วได้ที่สำคัญได้ยางใหม่ปียี่สิบสอง
ฮะ
ยางปียี่สิบสอง
ตอนนี้เห็นเขาบอกว่ายางใหม่เบิกใหม่มันราคาเกือบสองหมื่นนะ
เกือบสองหมื่นครับ
แล้ววันนี้ เอฟ ซี ใส่ไปเท่าไหร่นะ
ทั้งในทั้งยางพร้อมเทินอยู่หมื่นหนึ่งพัน
เหรอโอ้โห เอฟ ซี ครับ
จากขอสิบหกมาเป็นสิบเจ็ด
หักเทินแล้วเพิ่มตังค์แค่หมื่นพันเอง
หมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหได้แม็กด้วย
ได้แม็กใหม่ได้ยางใหม่
เหมือนซื้อยางแถมแม็กเลยนี่
ซื้อเอาซื้อแม็กแถมยาง
ไม่ เออใช่
ซื้อยางแถมแม็กแล้วกัน
แม็กสวยด้วยนะ
ใช่เป็นแม็กแม็กแม็กอ่าขอสิบเจ็ดก่อนเปลี่ยนโฉม
ครับ
นะครับ ตัวนี้เราเราเรามีสำรองเผื่อ เอฟ ซี ในสายของมิซู
ครับ
ถ้าเป็นของสิบเจ็ดของอีซูเราก็พร้อมเปลี่ยนให้
อีซูเราก็มีเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้โตโยต้าก็มี
มิซูเราก็มีเปลี่ยนให้ฟอร์ดมาด้ามีไหม
มี มีครับแล้วไซส์นี้เนี่ย เอฟ ซี เคยใส่ใน Fortuner ไปแล้วประมาณ สามพัน
กลับมาบอกว่า
เยี่ยมเบาประหยัดน้ำมัน
ถูกต้อง
นี่คือคือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมว่าเราอยากประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ
แต่เขาวิ่งปกติเหมือนเดิม
แล้วมันเหมาะกับช่วงนี้น้ำมันแพงแต่
มันเหมาะมาก
ผมคิดว่าเออช่วงนี้น้ำมันแพงเราใส่ตัวไปไม่ได้สี่ปีปุ๊บพอครบสี่ปีน้ำมันราคามันลง
น่าจะไม่ลงแล้ว
เรา ก็ไม่แน่นะเพราะว่ารถไฟฟ้าเข้ามาเยอะ
เดี๋ยว
พอรถไฟฟ้าเยอะปุ๊บมันก็ต้องลดน้ำมันลงมา
ด้วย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 อ่าสิ่งแวดล้อม เสื้อผ้า
อ่าฮะ
อ่าพลาสติก
ทุกอย่างราคาขึ้นหมด
เวชภัณฑ์ปุ๋ยอาหารทุกสิ่งทุกอย่างมันม้วนไปกับเคมีภัณฑ์
ใช่
นี่แหละมันม้วนกับน้ำมันหมดเลย
แต่ก็ไม่แน่นะ
มันน่าจะลงยากอยู่นะ
ปีนี้ปีหน้าเดี๋ยวเขาก็ เลือกตั้งใหม่เดี๋ยวเขาก็ปรับราคาลงมา
เราไม่พูดถึงเลือกตั้งดิเพราะว่าเราก็เตรียมตัวเลือกตั้ง
อยู่แล้วเราก็เป็นคนกรุงเทพ
เราเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเราต้องเลือกตั้ง
เออ
เราประชาธิปไตยนะครับ
<laughs> ใช่แล้วก็
ก็ฝาก เอฟ ซี ให้มาเปลี่ยนกันเยอะๆตัวนี้มันช่วยเรื่องค่าครองชีพเราได้เยอะจริงๆ
ครับ ง่ายๆมันถูกลงเดือนละพันถึงสองพันบาท
เกิน
เดือนละ
เกิน
เอาปกติ
เอาเอาแค่แผงถังแรกคุณรู้เลย
เติมเต็มถังครั้งแรก
คุณรู้เลย
ว่า
ประหยัดวิ่งได้ปกติคุณวิ่งได้ห้าวัน
อ่า
ตอนนี้วิ่งได้ประมาณแปดวัน
แปดวันไปได้สามวัน
เพิ่มขึ้นอีกสามวัน
โอ้โห
นี่คือยังยังใช้ปกติโดย
สามวันสามครั้งก็เก้า
เก้าเก้าวัน
เออสามสามเก้าก็เก้าวันละ
เฮ้ย สามสามเก้าใช่
เก้าวันเป็นเงินสองพันห้า
ประมาณนั้นเท่าเท่าเทียบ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 เท่ากับหนึ่งตัง
นั่นแหละมันประหยัดไปสองพันห้า เราเอาเงินสองพันห้าไปกินหมูกระทะดีไหม
ดี
เออนั่นแหละนี่คือที่มาของคำว่าประหยัด
ยางประหยัดน้ำมัน
ถูกต้องครับ มา
เราต้องเลือกประหยัดให้ถูกต้อง
เครื่องยนต์เหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียว
เหมือนเดิมแต่เขาบอกว่า มันเหยียบคันเร่งแล้วมันไปเร็วกว่า
ใช่
แตะเบาเร็วกว่ามันมัน smooth กว่า
เพราะว่าหน้ายางมันเล็กลงไงมันเลยเบา
เล็กลงแค่
แต่ก็อย่าให้ระวังเรื่องหน้าฝนนะ
แค่ฝน
ถ้าฝนตกก็ให้
ใช่
เบาๆนิดนึง
มันทุกทุกไซส์แหละครับ
ใช่ครับ
แต่เวลา เวลาเขาโค้งนะตัวนี้นะ เวลาเจอโค้งเราต้องหักพวงมาลัยตามโค้งนะ
อ่าถ้าเลี้ยวซ้ายล่ะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราต้องหักพวงมาลัยซ้าย
เอาเหรอ
ถ้าเลี้ยวขวาเราต้องหักพวงถ้าไม่เลี้ยวปั๊บมันจะไป คนละทางกัน
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับผม
นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สุดยอดได้ยางดี ราคาก็เบาด้วย อันนี้เรียบร้อยยังเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะนี่โอตานิ เอส เอ สามพันครับหน้าหลังซ้ายเรียบร้อยนะครับ ข้างนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวก็เอารถลงมาแล้วก็กากบาทย้ำอีกทีนึง ยางใส่เครื่องประกอบแล้วเนาะ อ่ะสามคนค่อยๆทำเด้อ อันนี้ก็เป็นการประกอบช่วงล่างครับ เอฟ ซี ครับช่วงล่าง อันนี้ข้างล่างจะเป็นไฮดรอลิกครับค่อยๆดันขึ้น คันนี้เปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังบอก
เปลี่ยนโช้คหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูโช้คหลังก่อน เอฟ ซี ครับ อ่าโช้คหลังเรียบร้อย ใส่กล่องยกสามนิ้ว